สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับพี่อ้อยนะครับ ร้าน CoffeeChaCafe นะครับ พามาดูนะครับ ว่าพี่อ้อยจะเลือกวัตถุดิบอะไรกลับไปบ้างนะครับ เพราะวันนี้พี่อ้อย ปิดร้านนะฮะ ซื้อวัตถุดิบใหม่ๆเข้าร้านนะครับ นี่พี่อ้อยกำลังเลือกเลยนะ อันนี้เป็นอะไรพี่อ้อย
อันนี้เป็นโยเกิร์ต
อ๋อ
เดี๋ยวจะหาเมนูใหม่เข้าร้าน
พี่อ้อยทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับพี่อ้อยครับ <laughs> สวัสดีครับ
ว่าจะเอาโยเกิร์ต
นี่ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆบ้านเลยนะครับ
ว่าจะเอาเฉาก๊วยไปทำด้วย
โอ้มันทำเมนูน้ำปั่นด้วยเหรอพี่อ้อย
ใช่ค่ะเป็นเฉาก๊วยนมสดก็ได้
อ๋อ โอเค
ที่เห็นเมนูใหม่ๆค่ะช่วงนี้ น่าจะเอาเป็นก้อนแบบนี้แหละไปหั่นเอง
อันนี้คือเฉาก๊วยเหรอ
ใช่จ้ะ
อ๋อ แล้วไปตัดเอา แบบนี้ก็ได้นะพี่อ้อยเนี่ยเอา
อันนี้มันเป็นก้อนแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ว่าจะเอาแบบ ไปหั่นเองดีกว่า
ถึงจะได้ขนาดมันเนาะ
ใช่
นะครับ
เผื่อเราอยากหั่นเป็นเส้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ
ได้แล้ว
สองอัน
โน่นรถพี่อ้อยจอดอยู่ด้านโน่นโน่น โหพี่อ้อยจะเอาเยอะใช่ไหม ดูจากรถนะฮะ <laughs> ใหญ่เกินของแล้วนะเดี๋ยวของมี2ชิ้นอยู่ตอนนี้ อ๋อ นี่เราตามติดพี่อ้อยเลือกสรรวัตถุดิบที่ ซุปเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละครับ อันนี้คือ
อยากได้เมนูเอาไปทำ mix berry อ่ะทุกคน
อันนี้นี่ผมว่ามันเหมือนไอ้นั่นเลยนะพี่อ้อยนี่ไหม อะไรวะห
อันนี้เป็นเม็ดเบอร์รี่แคนเบอร์รี่
มักแงวบ้านเราไหมที่มันเปรี้ยวๆไหมพี่อ้อย
หมากเล็บแมว
เอาหมักเล็บแมวนะครับ
เดี๋ยว เมนูใหม่ร้านพี่อ้อยทุกคนต้องดึงอ่ะต้องดึงทุกคนมา
อันนี้พี่อ้อยจะไปใส่กับอะไรนะ เดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะครับ
เดี๋ยว
อันนี้พี่อ้อยเอาใช่ไหมเนี่ย
เอา
มะพร้าวแช่แข็งใช่ไหม
ใช่ จะมีคนทำน้ำมะพร้าวปั่นแล้วแหละพี่อ้อยไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเสาวรส
คือพี่อ้อยจะเลือกเมนูใหม่ๆที่มันแตกต่างนะครับ เพื่อความเป็นตัวของพี่อ้อยเองด้วยนะครับ ว่าจะทำเมนูไหนให้ลูกค้าได้ทานนะครับ แต่ละเดือนแต่ละเดือนเมนูจะเพิ่มมาใหม่1 ถึง 2 เมนูนะครับ
จะมีมาเรื่อย
อ่า
ๆเดี๋ยวพี่อ้อยจะไปตามหาของที่ มีคนฝากพี่อ้อยหาให้นะคะ ไป
ที่ฝากหาให้อยู่ในแชทใช่ไหมพี่อ้อย เอออยู่ในแฟนเพจนะใช่ไหมที่เขาฝากให้พี่อ้อยหาของให้นะครับพี่อ้อยก็
ซอสช็อกโกแลต
เออ
โถกอง
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แก้วแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเลยนะคะพี่อ้อยเนี่ยค่ะ
อ๋อ ไปเลยตามไปดูเลยนะครับ
ถ้ามีเวลาก็จะ
โอ้โหพี่อ้อยด้านนี้ ตะการตามาก
แต่ตอนนี้คือพี่อ้อยหาซอสช็อกเจอ
มุมซอสอยู่ไหนเนาะ อ่ะ
พวกช็อกโกแลตพวกของหวานอะ
นี่เรามาเจอแล้วนะครับมุมซอสช็อกโกแลตนะครับ
ใครอยากได้เพิ่มทักมานะคะ
เดี๋ยวพี่อ้อยหาให้นะครับ อ๋อวันนี้พี่อ้อยปิดร้านพี่อ้อยก็ปิดร้านมาเลือกของให้ร้านตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แล้วก็หาวัตถุดิบให้แฟนเพจด้วยนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เห็นพี่อ้อยบอกว่าเขาหาไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
พี่อ้อยก็จะหาให้เลยนะครับ โอ้โห อันนี้ผมก็เพิ่งเคยมานะพี่อ้อยก็เพิ่งเคยมาใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ค่ะแมคโครนี้เพิ่งเคย
อืม ใหญ่มากนะครับ หนุนทางแต่ทางที่เราเดินเข้ามา แต่เพราะพี่อ้อยขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่าลูกค้าสั่งอะไรมาบ้าง มีลืมด้วย
เยอะอยู่ กระปุกใส่ของเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยนะครับ
ไม่ใช่
มีใครอยากได้สั่งพี่อ้อยได้นะครับเดี๋ยวพี่อ้อยหาให้นะครับ ตอนนี้พี่อ้อยกำลังหากระปุกกรองชาอยู่นะครับ
ช้อนแถมแบบพี่อ้อยไม่ค่อยมีแล้วมันจะเป็นช้อนแบบนี้แล้วอะ
นี่จะเป็นช้อนแบบนี้นะครับที่ทุกคนถามว่าพี่อ้อยใช้ช้อนยังไงนะ
มันหายาก
มันจะแถมอยู่ในโถแบบนี้เลยนะครับ นี่ไงพี่อ้อยมีกระปุกเล็กด้วยกระปุกเหมือนกระปุกสูญญากาศนะครับ
เนาะ เอาไปหาโอ้กลอง
นี่นะฮะเป็นกระปุกสูญญากาศแต่ก่อนพี่อ้อยก็ใช้ กาแฟบดนะครับเอาไว้ในนี้นะฮะ แต่ทุกวันนี้พี่อ้อยก็บดแล้วก็กลั่นให้เลยนะครับ นี่ไง กระปุก โถชาแต่มันใหญ่ไปเนาะ
มันใหญ่ไป
เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปเอาอีกที่หนึ่งให้นะครับอันนี้น่าจะขนาดใหญ่ไป
ลูกค้าอยากได้แบบ เท่าๆพี่อ้อย
อันนี้ล่ะอันนี้ก็เล็กไป
เล็ก ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันเป็นแบบ สูง
อ๋อทรงสูงนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาเอานี่เลย
นี่ค่ะขาดไม่ได้
นี่โหลายใหม่ด้วยพี่อ้อย ลายกระดาษสติกเกอร์ใหม่
เหมือนลุ้นรางวัลด้วยอ่ะเสร็จแล้วเสร็จพี่อ้อยเลยอ่ะลุ้นรางวัล
เออ <laughs>
แนะนำนะคะร้านไหนยังไม่กล้าเปิดใจทำนะแนะนำเลยนะจ๊ะเพิ่มยอดขายได้มากนะคะ พี่อ้อยไม่โกหกนะ
ขายดีเหมือนกันนะครับ
ดีคือดี
นี่
อันไหนดีคือแนะนำนะจ๊ะ นี่พอแล้ว
ค่อยๆซื้อใหม่เรื่อยๆเนาะ
ค่อยๆซื้อใหม่เรื่อยๆ
ไปเติมเรื่อยๆนะครับ เดินตามพี่อ้อยไม่ทันแล้วนะครับ เดินชึบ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 เลยอย่างเร็วเลยนะฮะ
เป็นคนเดินเร็วนะคะ
<laughs>
ตามไม่ทันด้วยตากล้อง
ต้องแยกซื้อของกับแม่ด้วยนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเลือกของไม่เสร็จไวนะครับ
มุมประจำนะมุมประจำของพี่อ้อย
<laughs>
มาคือต้อง มาดูตลอด
ของคุณแม่ก็จะซื้ออีกแบบหนึ่งเนาะจำพวก อาหารอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ของพี่อ้อยก็จะ นี่แหละฮะน้ำผลไม้ติ่งฟงนะครับ โอ้โหดูครับ
แต่ว่าตอนเนี่ยมันชอบไม่มีไอเนี่ย ไม่มี brown sugar เลยที่เนี่ย
หา brown sugar ไม่มีนะครับ
ไม่มี brown sugar ให้เลยเกี่ยวกับน้ำปั่นแล้วอยากไปลองอ่ะดูมันจะเป็นอะไร
โอ้โห brown sugar รสไหนเนาะทำไมเป็นอย่างนี้
แต่ว่า พี่อ้อยไม่แนะนำนะคะสำหรับคนอยากลองเหมือนพี่อ้อยเพราะว่ามันต้องเสียเงินอ่ะ
ถ้ามันไม่โดนแล้วก็จะแบบเรื่องยาวเลยนะครับ
ใช่
อาจจะได้ทิ้งหรือไม่ได้ทิ้งหรอก อาจจะแบบ ยังไงล่ะ ทำกินเอง
แต่พี่อ้อยเป็นคนนิสัยอย่างเงี้ยชอบลอง
<laughs> โอ้ brown sugar เป็นอย่างนี้เลย
อันนี้เป็นเจลลี่นะคะ
อ๋อ
แต่ของพี่อ้อยจะเป็น หมกมุกอันนี้เป็นเจลลี่ จะไม่เหมือนกันนะคะ
อันนี้คืออะไรเป็นซอสเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเด้อ เป็นคาราเมล brown sugar
อืม
มันคือยังไงไม่รู้ น่าจะราดเหมือนซอสเลยแหละ
แกะชิมได้ไหม <laughs> แกะ
แต่ว่าน่าจะไม่สู้ติ่งฟงหรอก
อ๋อต้องรอเนาะเดี๋ยวไปหาเอาที่แบบ ร้านที่มีก็ได้ นี่ขาดไม่ได้นะครับ เครื่องร้านน้ำปั่นพี่อ้อยนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ร้าน CoffeeChaCafe ก็คือปีโป้ครับ
ต้องมีตลอดค่ะ
ผมจะเห็นพี่อ้อยซื้อแบบนี้ ติดไว้ตุนเยอะๆตลอดนะครับ แพ็คละ4ถุงเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ พี่อ้อยได้เลือกของให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับ แฟนเพจแล้วนะครับ ที่ขอให้พี่อ้อยหาให้นะครับ เดี๋ยวจะพี่อ้อยจะไปเช็คตังค์แล้วนะครับ
ดูหลอดนี่นะพี่อ้อยมาดูหลอดนิดนึง
อ๋อ
เดินเร็วนะคะ
<laughs> ตามไม่ทันนะครับ หลอด นี่ง่าย ขาดไม่ได้โอ้มีหลอดอนามัยด้วยพี่อ้อย ที่เป็นถุงอย่างนี้นะครับ
มีหลอดเป็นอย่างเห็นมีหลอดเป็นซีล
หลอดซีน แบบนี้ก็ดูสะอาดดีนะ
แต่ตรงแบบนี้พี่อ้อยมีแล้ว มีหลอดเล็ก
กล้องอาจจะแพนเร็วไปนิดนะครับอาจจะไม่ชัดบางช่วงผมก็ ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้
ไม่ได้ใช้ก็
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมกันสั่นมานะครับคือจับยกมือถือถ่ายเลยนะฮะ <laughs>
เจ้าหน้าที่ลอตเตอรี่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะเจ้าหน้าที่ลอตเตอรี่ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่แม่ซื้อของเสร็จแล้วเลยพี่อ้อยคิดว่า
น่าจะเสร็จแล้วค่ะ เหลือแต่พี่อ้อยนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวแม่ก็ยืนรอพี่อ้อยเองนะครับ เห็นอะไรใหม่ๆหยิบหมดนะครับพี่อ้อยตอนนี้ อยากเห็นอุ้ยอ้อยพี่อ้อยสีมันโอเคอยู่นะมันเป็นหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่เนี่ยแบบเนี้ย
มันเป็นหลอดไข่มุก
อ๋อ
มันเป็นหลอดไข่มุกจ้ะ
59เลยนะพี่อ้อย
ใช่
ก็ตกชิ้นละ1 บาทกว่าๆนะครับ
ความฝันพี่อ้อย เมื่อเราตั้งราคาไม่แพงเราก็ต้องประหยัด
แต่วัตถุดิบก็ต้องดีด้วยเนาะพี่อ้อยเนาะทั้งอุปกรณ์นะครับทั้งหลอดทั้งแก้วด้วยนะครับ โอ้
ของพี่อ้อยต้องรุ่น
หลอดละลานตาจริงๆตรงนี้
แบบ
นู่นมีป้ายบอกด้วยนะฮะขนาดหลอดขนาดขวดด้วย
ไป
นี่พี่อ้อยใช้ไหมผมไม่เคยเห็นพี่อ้อยใช้สีอย่างนี้เลย <laughs> สีแป๊ดนะครับ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวงบบานปลาย
<laughs>
นี่ไง อยากบรรจุขวด เป็นแบบบรรจุขวดนะคะ
อ๋อ
นี่ไงแยกน้ำบรรจุขวด
อืม คือแบบไม่ใส่ถุงมัด ถ้าลูกค้าสั่งแยกน้ำเนาะ
ใช่ใช่
ก็จะบรรจุขวดแบบนี้นะฮะก็จะมี
แต่มันก็จะเพิ่มต้นทุนนิดนึง
ใช่ฮะ ตอนนี้พี่อ้อยใช้แบบมัดถุงแยกน้ำเอานะครับ ไปเดี๋ยวพี่อ้อยไปเช็คตังค์จริงๆแล้วนะครับ แล้วนะครับหลังจากเช็คตังค์นี่พี่อ้อยได้ล่มด้วยนะครับ
สีชมพูอองตอง
<laughs> สีชมพูอ่องต่องเลยนะฮะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปเก็บ ของขึ้นรถก่อนนะครับ ครับก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมติดตามร้านอิด GOLF นะครับ CoffeeChaCafe เอ้ยไม่ใช่ร้านอิด GOLF สิร้าน CoffeeChaCafe ช่องอิด GOLF นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับพี่อ้อยรถอยู่นี่
จะอ้อมไป
<laughs> พอจะอ้อมเข้าด้านหลัง
ถึงเวลาใช้แรงงานยกของขึ้นรถแล้วนะคะ
<laughs> บ๊ายบายนะครับ
ค่ะยังไงวันนี้พี่อ้อยก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบในร้านพี่อ้อยนะคะเดี๋ยวยังไงจะผลิตคลิปดีๆ
ให้พี่อ้อยพูด ครับ
สูตรดีๆ หรือว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆ จะเอามาแนะนำทุกคนนะคะ
โอเค
ขอให้ขายดิบขายดีร่ำๆรวยๆกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ